สบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ 2 เป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดหนองคาย เป็นที่ที่น่าเที่ยว แล้วก็ถ้าไม่มาถือว่าพลาดนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
พระธาตุบังพวนกัน
อยู่ที่พระธาตุบังพวนนะครับ ของจังหวัดหนองคาย แล้วก็วันนี้เราจะมาแนะนำว่ามีที่ไหนบ้าง ที่ไหนขอพร หรือว่าเป็นที่ที่สายมูควรจะมานะครับ
งั้นเราไปชม
งั้นเราไปชมกันเลย โอเคครับ อันใหม่ สร้างใหม่
สร้างใหม่ ก๊อปปี้มาจากกันได้
ไม่ อันนี้บูรณะแล้ว แต่ก่อนก็อายุเท่ากัน แต่เขาบูรณะใหม่
เด็กเงินเดียว
อายุส่ำกัน แต่เขาบูรณะใหม่ ออกมาแบบว่ามันเป็นองค์หลัก เขาก็เลยบูรณะใหม่
วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดพระธาตุบังพวนนะคะ สิริกันดามากับน้องๆ สองคนอีกแล้ว พาน้องๆ นะคะ มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนานะคะ ของจังหวัดหนองคาย นี่ก็เป็นคลิปที่ 2 นะคะ ที่มากับน้องๆ ตอนนี้เรามาอยู่วัดพระธาตุบังพวนค่ะ ก่อนที่จะพาทุกคนนะคะ เดินชมรอบๆ วัดนะคะ สิริกันดาแล้วก็น้องๆ ทั้งสองคนก็จะพาเพื่อนๆ นะคะ ไปกราบสักการะนะคะ บูชาพระธาตุก่อนนะคะ เพื่อนๆ ก่อนที่จะไปชมจุดอื่นๆ ของวัดนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนนะคะทุกคน ซึ่งทางวัดก็จะเตรียมไว้ให้นะคะ หรือว่าผู้ใดสิเตรียมมาจากบ้านก็ได้นะคะเพื่อนๆ จุดนี้ก็แล้วแต่ญาติพี่น้องนะคะ เพื่อนๆ สิหย่อนเงินลงในตู้รับบริจาคนะคะ ตามน้องๆ ทั้งสองคนนะคะ น้องตะวันแล้วก็น้องกันนะคะ เข้าไปกราบสักการะพระธาตุบังพวนกันเลยค่ะ หลังจากที่เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะคะทุกคน เราก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาเดินเวียนรอบพระธาตุสามรอบนะคะ แล้วจึงจะนำธูปเทียนนะคะ มาจุดแล้วก็วางดอกไม้บนพานนะคะ ที่ทางวัดเตรียมไว้ให้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่ไม่มีโอกาสจะได้มากราบสักการะพระธาตุบังพวนนะคะ ก็ขอเชิญทุกคนร่วมอธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆ กันกับพวกเราในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปทางบ่อมุจลินนะคะ ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะคะ ที่สายมูไม่ควรพลาดนะคะ ในวัดพระธาตุบังพวน ตรงนี้เป็นจุดทำบุญตักบาตร108มาถึงแล้วนะคะ หน้าสระมุจลินนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดที่ว่าให้บริการนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนอีกเช่นกัน มีคำกล่าวนะคะสักการะพญามุจลินที่หน้าบ่อน้ำนะคะ ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าสระมุจลินค่ะทุกคน
เออ มีประวัติศาสตร์พงศาวดารลาวเขาว่า พระไชยเชษฐาเป็นคนลงมาปฏิสังขรณ์มีการมาแบบว่า
บูรณะ
บูรณะวัด ได้สร้างพระนาคปกองค์นี้ไว้
องค์เจดีย์ต่างๆ
แล้วก็มีการแบบว่า นำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานอยู่วัด แต่กี้มันเป็นภูหลวง มาสร้างแต่กี้เพิ่นว่าวัดภูหลวง ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นพระธาตุบังพวน
วัดภูหลวง
ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นพระธาตุบังพวน โดยแต่ก่อนเนี่ยมีชื่อว่าวัดภูหลวง สถานนี้คือภูหลวง มันมีมานานแล้วแหละมันมีมาโดนแล้วแหละอันสระมุจลิน
พระธาตุนี้บรรจุส่วนไหนของพระพุทธเจ้า
พระธาตุนี้บรรจุส่วนหัวหน่าว
หัวหนาว
กระดูกหัวหน่าว แต่ก็มีการนำอัฐิ
อัฐิของพระอรหันต์
พระอรหันต์หลายๆพระองค์มารวมอยู่นี่ เป็นแบบว่าพระธาตุรวมนั่นแหละ
พระธาตุรวม
มีตำนานอยู่ว่าพระชัยเชษฐาเป็นคนบูรณะ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีมานานแล้ววัด แต่ว่าเพิ่งแบบว่า พระชัยเชษฐาเล็งเห็นว่ามันมีบ่อน้ำซึม ซึมตลอดทั้งปี ก็เลยได้มีการแบบว่า สร้าง สระน้ำ ครอบตาน้ำเดิมไว้ ชื่อว่าน้ำเนี่ยสระน้ำนี่ชื่อว่า สระมังคละน้ำเที่ยง
อือฮึ
เขาว่านะ
ก็คือบ่อน้ำ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
ที่ไม่เคยแห้ง
ที่ไม่เคยแห้ง เว้นแต่
แล้วก็มาเป็นชื่อของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของ
สระพระ
องค์มุจลิน
สระ
องค์มุจลิน
พญามุจลินในปัจจุบันนะคะซึ่ง
มีการนำไปใช้ในพิธี สำคัญของพระราชวังของ
มีการตักน้ำไปใช้
พระมหากษัตริย์มามีการมาตักน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อไป เป็นน้ำพิพัฒน์สัตยา
ประกอบ ในพระราชพิธีสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ
ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ
ตรงนี้ก็คือจะเป็นศาลาหลวงพ่อองค์ดำนะคะ ที่อยู่ในวัดพระธาตุบังพวน
อันนี้จะเป็น หลวงพ่อองค์ดำ เป็นพระที่ สายมูไม่ควรพลาด จะเห็นว่ามีการมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยเรื่อง
โชคลาภ
โชคลาภแล้วก็ความปลอดภัยในการเดินทาง แล้วก็ทางนอกจะเห็นเป็นคนมาแก้บน คือแบบว่าเป็น มีความเชื่อว่า ใครมาขอพรหรือว่ามาเสี่ยงทายนี่ ถ้าเกิดยกพระหรือว่าเสี่ยงทายได้ถือว่า จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จะมีการเสี่ยงทายการยกพระ หรือการอธิษฐาน ถ้ายกได้หรือว่าตามคำที่อธิษฐานเนี่ยคือว่าจะโชคดีจะ ได้รับพรสมปรารถนามั่นคงไปได้
น่าเป็นนะครับ
เป็นพระที่สายมูไม่ควรพลาด ถ้ามาแล้วเนี่ยหรือว่าอยากเสี่ยงดวงโชคลาภมาลองดูได้นะครับ จะอยู่ทางด้าน
ตรงเข้ามาก็จะเห็น
ซ้ายถ้ามองจาก ด้านหน้าของพระธาตุบังพวนเข้าหาพระธาตุบังพวนจะอยู่ทางด้านซ้าย จะเป็นศาลาเล็กๆที่อยู่ติดกับพระธาตุบังพวน
ตอนนี้น้องตะวันก็กำลังจะลองยกพระเสี่ยงทายนะคะ
อันนี้พวกองค์
หลวงพ่อองค์ดำซึ่ง อันนี้ก็อธิษฐานในใจนะคะ เราก็ ไม่รู้ว่าน้องอธิษฐานอะไรนะทุกคน
แล้วก็เสียงอีกตัวนึง เสียงกลับกันมัน เสียงกลับกันว่าขอให้ไม่ได้ถ้าเป็นสมปรารถนา
ยกสองครั้ง ขอให้ยกขึ้นกับยกไม่ขึ้นเนาะ เราจะกระเจียอธิษฐานว่าจังซี่เนาะ
เอา
เรียบร้อย
บาป
หลังจากนี้เราก็จะไปพาทุกคนนะคะ เดินไปดูส่วนต่างๆของวัดนะคะ โดยภาพรวมเนาะก่อนจะกลับ
ไม้กลายเป็นหิน
ตรงนี้ก็คือเป็นที่เคยถูกไฟไหม้นะคะ ก็กำลังมีการบูรณะนะคะ ซึ่งเดิมทีนะคะจะเป็นไม้สักทั้งหลังนะคะทุกคน นี่ก็บูรณะยังไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้คือหอพระไตรปิฎกอยู่กลางน้ำนะคะ
พิพิธภัณฑ์หอไตรกลางน้ำไม่แน่นอนสถานีก่อนตรงนี้นะครับ เป็นสถานีอีกที่หนึ่งของวัดนะครับ จะมี
เป็นเขาเรียกว่าเขาเป็นคนอีสานเขาเรียก
หอไตรกลางน้ำนะครับ
หอไตรกลาง
งั้นเราไปดู
เป็นสถานที่เอาไว้เก็บพระไตรหรือว่าคัมภีร์หนังสือต่างๆแบบว่าเป็นใบหลอกใบลานโบราณเหตุผลที่สร้างกลางน้ำเพราะว่ากันปลวกกันแมลงด้วยเหตุผลหลายๆอย่างก็เลยต้องสร้างกลางน้ำครับมันก็เป็นแบบภูมิปัญญาของคนอีสานแต่ก่อนสร้างเป็นไม้ปัจจุบันกับบูรณะใหม่เป็นปูนเป็นสร้างแบบวิจิตรโดยใช้แบบปูนสร้างแต่ก่อนใช้ไม้ไม้ก็อยู่กับน้ำนานๆก็ไม่ได้เนาะ
จะตึกจะก่อน
ใช่ แต่ว่าก็เป็นการกันแมลงเพื่อแบบไม่ให้ทำลายหนังสือ
งั้นเราไปชมกันเลย
โบราณ
ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนคัมภีร์ใบลาน
เป็นกัณฑ์เทศน์เป็น หนังสือชาดกต่างๆ เป็นคาถาต่างๆ ที่เก็บสะสมไว้ภายในวัดนะครับ เป็นตู้หนังสือ นี่ก็เป็นตู้พระไตรปิฎก เล่มแปลบ้าง เล่มยังไม่แปลบ้าง หนังสือพระธรรม
ตาเด็กสมบูรณ์ของโบราณนะครับ
ของโบราณ
จะเป็นพวก
วัตถุโบราณเป็น
วัตถุโบราณ
กระดิ่งโบราณ เป็นตะกรุดสังฆวานรบ้าง เป็นเศษอิฐจากพระธาตุองค์เดิม เป็นหม้อโบราณ บางชิ้นก็ได้จากการบูรณะพระธาตุแล้วก็มีการเอาออกมาเพื่อโชว์ หรือบางชิ้นก็เป็นการเก็บของเก่าโบราณถ้วยลายคราม
ถ้วยราคา
อิฐจากพระธาตุ ก่อนบูรณะนั่นเอง
ตู มียอดเกศด้วยใช่ไหมว่า สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ จบเพียงแค่นี้เด้อครับ
สามารถติดตามชมพวกเราสองคนได้ใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้า แล้วก็ติดตามกันนะครับว่าเราจะไปสถานที่ไหนของเมืองหนองคาย ที่ไหนที่สวยที่ไหนที่น่าเที่ยวหรือว่าเหมาะกับสายมูไปสถานที่ใหม่ในมื้อหน้าจักมื้อใด
เป็นเมื่อได้ว่าค่ะ
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าไม่วันพฤหัสก็วันเสาร์อาทิตย์
อืม
ไปไหนสักที่หนึ่ง น้ำตก
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย
กด Subscribe ให้ด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย